โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pojjaman Channel กันอีกเช่นเคยวันนี้หยิบมาเป็นน้อง leland อีกแล้วนะจะพูดติดขัดอะไรเนี่ยวันนี้หยิบมาเป็นน้อง leland อีกแล้วแล้วมาแบบไม่ได้ stealth อีกเช่นเคยเหมือนสุ่มด่านมาได้ด่านใน แก๊สปะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ gas station ผมเอามีดกระดูกก่อน ซ้ายนี่นะอ่าเจอแล้ว ตูดยอดตูดยอด ถ้ามีเราอยู่ในทีมก็ปู่ตื่นไวอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่ผมเอา perk ปักอกปู่มานะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวไปปักอกให้เพื่อนหน่อย เดี๋ยวเพื่อนจะหาว่าโอ้โหไอ้นี่มันทำปู่ตื่นไม่รับผิดชอบเลยวิ่งเลยเอ้ยเฮ้ยเห็นปะน่ะ ออร่าไม่ขึ้นใช่ไหมเมื่อกี้ วิ่งเร็วไปหน่อยวิ่งเร็วไปหน่อย โอ้ย Leatherface ว่ะ แล้วกูค้นไง ค้นแบบไม่สนค้นเสร็จแล้วฉีกเลย มันไวพอ หวัดดีครับเฮ้ยเขาอ้อมแน่เลยโอ้ใจเย็นเพื่อน อ๋ออ๋อเขาตามแอนนาไปแล้ว ตอนนี้มีโต๊ะโอเคเฮ้ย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  เฮ้ยมายุ่งอะไรกับ leland เนี่ย leland ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ปล่อย leland ทำหน้าที่ก่อนเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยแฟบโอเคโอเคโอ้โหดุซะด้วยดุซะด้วยแทงรูบ่งบอกว่ากูโกรธ เฮ้ยตรงนี้มันเล่นไม่ได้นะ ทางวนมันใกล้เกินผมจะซวยผมฉีกก่อน เขาไม่ไล่ต่อเว้ย แกนปลาเวลหนึ่งโอเค เดี๋ยวหาเวลาไปปักหน่อยนะ ถ้าปักได้นะ โอ้ยคนนี้ เฮ้ยใจเย็นโอ้โห โอ้โหโอ้ยตัวนี้มันดุดัน ตามเปล่า เขาตามคนนี้ว่ะ ไม่ไปช่วยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยความหวังดีมันจะทำให้เราตายคุณผู้ชม ไปไหนละเขาอยู่ขวาครับโอ้มันปลดล็อกไม่ได้เลยผมอยากปลดล็อกประตูตรงเนี้ยโอ้แล้วกุ๊กมันแอบฟังกูอีก นิสัยไม่ดีเลยนะมันไล่ผมหรือยังโอ้ยังยังโอเครอดตัวไป ไปเปิดประตูหน้าก็ได้ถ้างั้นอ่ะ มันจะเฝ้าเกินปุยมุยเฝ้าเกินปุยมุย ไปเล่นที่อื่นก็ด้วย ไปเล่นที่อื่นก็ได้นะ ถ้าจะเฝ้าขนาดนี้ผมไปเปิดประตูหน้าดีกว่า อุ๊ยกุ๊กอยู่ตรงนี้ประตูหน้าเปิดแล้วโอเค ตัดไปก่อนเพลินๆ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ปู่อยู่ตรงนี้ปากเลยละกันนี่ไงนี่ไงเฮ้ยโอ้โหโอ้โหใจเย็นลุง ใจเย็นลุงใจเย็นลุงหยิบฮิวมาก่อนลุงตีแรงจัด หาเวลาฮิวนี่อุ้ยเขามาจ้องมองว่ะเขามามองเอ้ย ต ประตู นี่ไงนี่ไงลุง อย่ามาซ่าอย่ามาซ่าผมมาหยิบมีดกระดูกเลย Pojjaman มันช่ำชองเรื่องการตันประตูอยู่แล้ว ตามเรานี่โดนตันประตูชัวร์แล้วเมื่อกี้ผมยังไม่ได้แบบ มองเลยว่าวาวอะไรอยู่ตรงไหน เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูอีกรอบนะ แอบก่อนตอนนี้แอบก่อน ตรงนี้ยังมีโต๊ะอยู่โอเค Leatherface ก็ยังไม่ขึ้นมาข้างบนเลย โต๊ะข้างบนน่าจะเยอะครับ วาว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 อุ้ยโดนแท็ก วาวเอานี่ไงเจอแล้ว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  วาววาวเอามาเลย บอบเขาให้ Leatherface ขึ้นมาแล้ว เฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ยโหมาทางนี้ ตายแล้ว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  เห็นปะน่ะไม่น่าเห็นนะ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ไอ้กุ๊กอยู่ไกลอยู่ครับ ฟิลอยู่ในบ้านโอเค วาวอยู่ตรงนี้ไหม เออไม่อยู่โอเค อยู่ข้างบ้านหรือเปล่า อยู่ตรงนี้หรือเปล่าโอ้ยอยู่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  ก็ใส่ไปเลยล้ากันนี่ กึบเขาให้บิดเลย แล้วกูบิดเลยบิดแบบไม่สนโลก เรียบร้อยครับเปิดแล้ว เดี๋ยวแอบแถวนี้ก่อนนะเผื่อเขามาดีนายวาวเรา ผมมีมีดกระดูกกับ skill อ่ะ น่าจะกันได้ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน ว่ามีใครมาไหม เฮ้ยคอนนี่ไม่ใช่คอนนี่ซอนนี่โดนไล่มา โดนโอ้ยสองตัวเลยโอ้ตายแล้วตายแล้ว ก็ ชนไปก่อนละกันโอ้ยลุงอย่า ลุงอย่าทำเราขอโทษ เฟฟ โอเครอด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  วาวน่าจะเปิดได้นะ เขามัวแต่ไล่เขาไม่มาสนใจวาวเลยเนี่ย ผมวิ่งไปรอวาวแล้วถ้างั้น เขามาแล้ว อุ้ยเขากันทัน อือหือ นึกว่าเขาไม่บิดแล้วนะเมื่อกี้ ยังมีคนไปบิดอีก น่าจะฮิกใช้แน่เลยเมื่อกี้ ไอ้กุ๊กไอ้กุ๊ก อุ้ย Leatherface มา Leatherface มาแล้ว skill ไม่มีด้วย วิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้ตกใจ นึกว่ากุ๊กเมื่อกี้ แล้วโต๊ะตรงนี้เขาทำลายไปแล้วไง ที่เล่นแทบไม่มีแล้วข้างบนถ้าจะเล่นได้ก็คือบ้านกลางเนี่ย อะไรมันอยู่ใกล้ผมวะผมมาหยิบมีดกระดูกก่อน เอาไว้กันวาวต้องไปบิดวาวอีกรอบนึง อุ้ยมันมาแล้ว encounter ไปก่อน encounter ไปก่อนขอต่อยพุงหน่อยนะลุงเอ๋ย นี่ไงนี่ไงอย่ามาซ่าอย่ามาแก่อย่ามาแก่อย่ามาแก่แถวนี้อุ้ยมันเอาลูกชายมามันตามลูกชายมาช่วย ลอดรูมาก่อนลอดรูมาก่อน มันเอาลูกชายมาช่วยผมออกรูนี้ไงแล้วผมบิดเลยโอ้โอ้ โอ้ตัวกูถึงกับบักปลดมาเร็วปลดเร็วปลดเร็วบิดบิดบิดไปบิดโอเคทันโอ้ย ใจเย็นใจเย็นอย่ามาเกาหลังให้กันเราไม่ได้คันขนาดนั้น ตามประตูนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงตามเราโดนตันประตูนะ ตามเราโดนตันประตูนะประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วจ้า สุดยอดอันนาออกไปแล้ว แล้วไอ้ซอนนี่มันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้ปู่ร้องอยู่แถวปู่อะ วาวเปิดแล้วมาเร็ว เขาจะมาได้ไหมเนี่ย อุ้ยเสียงเสียงแบบนี้น่าจะขึ้นสวรรค์แล้วครับผมออกเลยแล้วกัน นี่ไงร้องอะไรร้องอะไรขอฆ่าไก่ก่อนออก อู้ ตอนนี้ไม่ค่อยโดนไล่เลยว่ะ เขาโดนตันประตูแล้วเขาแบบเลิกไล่กันตลอดเลยโอเคจีจีครับผมเดี๋ยวไปดูตาต่อไปกัน มาแล้ว แล้วตอนแรกผมจะเล่นแอนนาโหโดนแย่ง เลือกไม่ทัน ต้องมาเล่น leland เหมือนเดิม Slaughterhouse อ่ะโอ้โหด่านโปรดด่านโปรดด่านที่คุ้นเคยมาเอามีดกระดูกก่อนมีมีดกระดูกไว้อุ่นใจเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มีวาล์วไหมจ๊ะตรงนี้ไม่มีวาล์วโอเค วาล์วน่าอยู่ห้องแดงทั้งนั้นเอาแล้วคอนนี่มันยังไม่ออกจากตะขออีก เขามาแล้วเพื่อน คอนนี่ หลุดตะขอยังเนี่ย มาเหม่ออะไรตอนนี้เขามาแล้ว มีทำไรรูรอดซะด้วย อ้อมมานี่ก่อนเข้าห้องเทพมาตัดเอาแต้มก่อน ตรงนี้แต้มเยอะตรงนี้แต้มเยอะ โอเคคอนนี่โดนแล้วครับ โดนฟาดฟันแล้วไม่น่ารอด ไม่น่ารอดยืน เอ เอฟ เค อย่างนั้นเขาก็ฟันฟรีอะดี ยังไม่มี lockpick เลยอ่ะ อ๋อนี่ไงตรงนี้มี lockpick อันหนึ่ง ค้นเลยครับ ห้องเทพ ยังไงก็ฆ่าเราไม่ได้นะ กล้าเล่นหน่อย เขายังอยู่ขวาอยู่เนี่ย โอ้โหเจอกุ๊กอีกแล้ว ไอ้กุ๊กเจอทุกเกมตัวโคตร popular vote Leatherface อยู่ขวา มาแล้วมาแล้ว มันดูงงงเว้ย มันดูงงง เฟฟ แอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยเดินอะไรวุ่นวายจังอะ โอ้จอนนี่มาตามประตูนี่นี่อย่าอย่าอย่า reflex มันไวโทษที reflex แบบวัยรุ่น reflex แบบวัยรุ่น ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถ้าเล่นแถวนี้เขาฆ่าผมไม่ได้ แล้วเขาจะเสียเวลาไล่เว้ย ไอ้จอนนี่มันมันบ่นเว้ยมันบ่นไม่หยุดโดนตันประตูโดนบ่นไม่หยุดเลย รอดมาก่อนเขามาละเขาอ้อมมาละ ทำอะไรไม่ได้อะดี เอาหารอยเท้าซะด้วย อุ้ยตกใจแม่งเลย นึกว่าผีหลอกกูวิ่งก่อนกูวิ่งก่อนเสียงมันนำพาแล้วมาเจอมันไงแล้วมาเจอมันไง ต่อยหน้าดึงหูดึงหูดึงหูนี่ signature จอนนี่นะต้องโดนต่อยหน้าแล้วดึงหูผมเอามีดกระดูกก่อนน่าจะทันอยู่ เขาน่าจะไล่ แอนนาหรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่เจอคนที่ถูกใจ เขาเจอคนที่ถูกใจ โดนตันประตูนะ ไล่เราอ่ะโดนตันประตูนะเตือนแล้วนะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรลองไล่ดู นี่เขาตามรอยเท้าผมแล้ว มาชัวร์ตามประตูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วิ่งไปไม่สุดลอดรูมาก่อนลอดรูมาก่อนตีไม่โดนไม่โดนแล้วลอดกลับมาไงเย้าหยอกเย้าหยอกมาอยู่นี่จ้า เล่นโต๊ะเลยละกันเขาหัวปั่นแล้วเขาหัวปั่นแล้ว ตอนนี้ไล่ข้างล่างโคตรยากผมบอกเลยผมตัดนี่แบบไม่สนใจโลก อุ้ยเขาไปไล่แอนนาแล้ว โอเคโอเค เดี๋ยวไปช่วยก่อน เผื่อช่วยได้ เผื่อช่วยเพื่อนได้ อุ้ยเขากลับมา แล้วไม่ไล่แอนนาต่ออ่ะตามประตูอืออย่าอย่าอย่าแล้วไอ้แก่นั่นมันแท็กผมไม่หยุด ไอ้แก่นั่นมันแท็กผมไม่หยุด support เกินปุยมุย เอามีดกระดูกก่อน lockpick ไม่ไม่มีความจำเป็นแล้วตอนนี้ผมโดนไล่ขอหยิบมีดกระดูกไว้สองอันนะ ตามเปล่าวะ เข็ดหรือเปล่าถ้าเข็ดก็อย่าตาม ไม่งั้นโดนตันประตูนะหน้าช้ำเลยนะ เขายังอยู่ข้างล่างอยู่เลยเขายังตามหารอยเท้าตามหาจินซีอยู่เลย ระหว่างว่างๆก็มาตัดโมบายเล่นครับ อันละห้าสิบแต้ม เนี่ยตัดสี่อันเท่ากับเปิดประตูหนึ่งบาร์แล้วเนี่ย ไปไหนวะอ๋อนี่ไงนี่ไง ไปโชว์ตัวไหมนี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่จ้าอยู่นี่เห็นเปล่า เห็นเปล่าเห็นผมเปล่า เห็นเปล่า ฮัลโหล อยู่นี่ครับตามเลยตามเลยตามเลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาตามคำเชิญมาตามคำเชิญเลยนะแต่ไม่น่าจะหมดก็ encounter ไปก่อน ขอแบบมันๆนี่ไงต่อยหน้าดึงหูดึงหู หูต้องแดงอ่ะ ต้องต้องหูแดงบ้างอ่ะ ตรงนี้มีประตูเล่นเว้ยผมรอตันประตูอีกรอบ ตามเปล่า มาเปล่าจ๋า มาไหม เอ้าไม่มาเหรอ โอ้โหยังตันประตูนี้ หน้าบวมแล้วบางเมื่อไหร่จะเข็ดเนี้ย ขอให้ผมไปทำออจทีบาง มันได้แต้มน้อยวิ่งจุกอย่างเดียวอ่ะโอ้โหมันตามไม่หยุดด้วย จอนนี่สายไล่สุด จอนนี่สายไล่สุดที่จริงจอนนี่มันไล่ข้างล่างยากครับที่จริงเขาไม่ควรไล่ผมนะมันเสียเวลา แล้วเขายังหารอยเท้าอยู่เลยผมหยิบมีดกระดูกก็ได้ทั้งนั้น ตามแบบไม่หยุดหย่อน ตามแบบไม่หยุดหย่อน ข้างหน้ามีประตูนะเผื่อตันประตูได้อีกรอบ เขายังไม่เข็ดว่ะอุ้ยมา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  อ้อมมาก่อนอ้อมมาก่อน เฮ้ยอืมโอ้ ตามประตูนี่ตามประตูอืมโดนอีกแล้วนะ <laughs> ไม่เข็ดไงไม่เข็ดปิดปิดไฟก่อนแวะปิดไฟประหยัดไฟช่วยโลกไม่รู้เขายังตามผมอยู่หรือเปล่านะ ขอขึ้นไปข้างบนบ้างเถอะขอสูดอากาศหายใจหน่อย อยากได้อากาศบริสุทธิ์ อากาศแบบธรรมชาติอ่ะผมขึ้นเลยก็ได้ เขาน่าจะไม่ไล่แล้วครับ วิ่งมาไกลแล้ว โอเค ไปหาวาวดีกว่าเพื่อนปักอกเว้ย เพื่อนทำหน้าที่ ผมไปหาวาวก่อน ไล่ดูมาจากด้านหลังแมปนะเผื่อเจอก็โชคดีไป ถ้าเจอตรงแถวๆนี้ก็จะได้ไม่ต้องไปกลางแมปเสี่ยง ว้าวว้าวว้าว เปิดรูไป ไอ้กุ๊กนี่มันก็แท็กผมตั้งแต่ต้นเกมจริงๆนะ ไม่เปลี่ยนเป้าหมายสักที ว้าวแป๊บนึงขอจ้องมองกันวาวอยู่ไหน เอาเพื่อนใส่แล้วสุดยอดสุดยอด สุดยอดเลย สุดยอดเลยตรงนี้เปิดแล้วเฮ้ยอืมใครเนี่ย หน้าตาไม่คุ้นเลยหน้าตาไม่คุ้นเลยเหมือนจะไม่ใช่พันธมิตรนี่ต่อยพุงไปก่อนแล้ววิ่งเลยครับ วิ่งฉีกวิ่งฉีก ผมไปดูวาวก่อนไปช่วยเพื่อนกันวาวดีกว่า นี่ไงเขาโอ้โหกันไม่ทันว่ะ จอนนี่มันไปปิดละจอนนี่มันอยู่ใต้ดินแบบ forever มันยังแท็กผมอยู่เลยดูดิ เออแท็กเข้าไปเออแท็กเข้าไป ให้แท็กได้เพลินๆเลยเพื่อนชิวๆไม่มีปัญหาเลย ผมมาเอา lockpick ก่อน เผื่อจำเป็นต้องออกทางอื่น สู้กับกุ๊กแค่มีดเล่มเดียวได้อยู่ครับ ไม่มาเว้ยผมมาไขประตูนี้ไหม โอ้โหแล้วมันล็อกไม่กุญแจ อืม เกรดสีเหลืองขึ้นอย่างกับเยี่ยวมด เสียเวลาครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปทางอื่นดีกว่ามันมาละมาพร้อมกับน้องหย่อยซะด้วย มาพร้อมกับน้องหย่อยซะด้วยแล้วแอนนามาที่นี่เรือไม่ได้นัดหมาย แป๊บหนึ่งนะ อยู่ตรงนี้กันเต็มเลย แอบก่อน ฮันแน่มาแอบมองตรงหน้าต่าง เฮ้ยมาแล้วชนไปก่อนชนไปก่อน ชนไปก่อนแล้ววิ่งเลยใต้ดิน เปิดยังเอายังไม่เปิดโอ้ โอ้โอ้ ใจเย็นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน โอเครอดอยู่รอดอยู่นึกว่าตายแล้วเมื่อกี้ นึกว่าตายแล้วนึกว่าตายแล้วตรงนี้ไม่มีโต๊ะ รอก่อนรอก่อนผมกลัวเขามาดักอ่ะ เดี๋ยวรอกุ๊กขึ้นมาก่อน อุ้ย Leatherface มาผมลงเลยก็ได้ ฟ้าบโอ้ โอ้ใจเย็น encounter กับเลือดเหลืออีกนิดนึง encounter กับเลือดอีกนิดนึง โอ้ชนะไหมเนี่ยจะไหวหรือเปล่านี่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่น้อง leland พลังเยอะกูไปแล้วกูไปแล้วกูกระโดดบ่อเลยกูกระโดดบ่อเลยกูรอดได้ยังไงกูรอดได้ยังไง เกือบตายเกือบตาย ถ้าเป็นตัวผู้หญิงน่าจะตายแล้วครับตัวที่พลังน้อยๆทั้งหลาย เลือดเหลือแค่นั้นพลังมันเหมือนกับมันลดเปอร์เซ็นต์ ผมยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ เดี๋ยวไปบิดไอ้นี่ วาว เพื่อนลงมาละ เล่นกันอยู่สองคนตอนนี้ ช่วยกันสุดๆผมไปเอามีดกระดูกอีกเล่มดีกว่า save save ไว้ แต่ตอนนี้ต้องฮิวก่อน เดี๋ยวแตก รอดได้ไงไม่รู้เมื่อกี้ ให้กุ๊กมันตีผมอีกทีหนึ่งคือแตกแล้วเมื่อกี้ damage มันขาดนิดเดียว โอเคโอเคผมว่าใกล้จบละ เกมมันตึงเกินว่ะ เกมมันตึงเกินว่ะ ฮิวไปให้หมดหมด โอเคเลือดกลับมา healthy ไปเปิดวาล์วครับ ต้องจัดการวาล์ว วาล์วคือ the best ตอนนี้แต่วาล์วอยู่ไหนอยู่ซ้ายนี้ปะไม่ใช่นั่นอยู่ข้างหน้าครับจำไม่ได้ละ อุ้ยเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้วเดี๋ยวรอรอขัดขวางดีกว่าเขาต้องมาปิดแน่นอน เขาอยู่ไกลจังอะ อ๋อนั่นคือซอนนี่เหรอ โอเคโอเค โอเคกำลังมาปิดเพื่อน ต่อยหน้าปากหลังนี่กำลังจะดึงหูกูดึงลมไปหนึ่งทีแล้ววิ่งเลยน่าจะเปิดได้ละน่าจะเปิดได้นะ น่าจะเปิดได้แล้วไปเลยครับไปรอที่ประตูดีกว่าไปรอที่ประตูดีกว่าเขาน่าจะกันไม่ทันแล้วแหละนี่เปิดแล้ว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  ความฝันใกล้เป็นจริงเว้ย ความฝันใกล้เป็นจริงเกมมันตึงเกิน เกมมันตึงเกิน เขามารอหน้าประตูแล้วว่ะ อาจจะต้องมีการแบบเอวพลิ้วนิดนึงนะ เมาส์อย่าหลุดก็พอ ถ้าเมาส์หลุดก็ยอมแพ้ครับ หมาปะเนี่ย โอ้มันแท็กผม โอ้โห โหโห โหหลบโอ้ ว้าว ไปแล้วเขาตีเหล็กว่ะเขาตีเหล็ก โอเคเขาสแปมตีหนักเกินถ้า Leatherface สแปมตีหนักเกินจะตีมั่วเพื่อนเนี่ยเหลือเพื่อนเหลืออันนา ไหวหรือเปล่า ไหวไหมเพื่อน ไม่มี skill ด้วย หลบ ฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับสวยฟึบฟับ ประตูจะปิดแล้ว เกือบไป วู้ รอดเว้ย มีแค่คน เอ เอฟ เค ที่ตายที่เหลือรอดหมดนะโอเคครับสำหรับวันนี้คงต้องจากลากันไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Pojjaman Channel ด้วยส่วนใครที่อยากสนับสนุนผมก็มีปุ่มสมัครสมาชิกอยู่ด้านล่างนะกดได้เลยสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้เจอกัน